นิทานเรื่องนี้จะพาเราเดินทางไปกับฟ้าราแสงหิ่งห้อยตัวเล็ก ที่อาศัยอยู่ในป่าประกายเพชรอันงดงาม แต่กำลังจะมืดมิดลง เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย เพื่อนำแสงสว่างกลับคืนมา สัมผัสถึงความมหัศจรรย์ของมิตรภาพ และการค้นพบพลังภายใน ในป่าประกายเพชร มีหิ่งห้อยน้อยชื่อฟ้าราแสง เขามักจะใช้เวลาบินเล่นรอบๆต้นไม้คริสตัลสูงใหญ่ที่เปล่งประกายระยิบระยับอยู่เสมอ แสงของป่าเริ่มริบหรี่ลงทุกวัน ทำให้ฟ้าราแสงรู้สึกกังวลอย่างมาก วันหนึ่งในขณะที่ฟ้าราแสงกำลังสำรวจถ้ำคริสตัลแห่งหนึ่ง เขาก็ได้พบกับซิลเวอร์ฟิน ทูตม้าน้ำคริสตัลผู้สง่างามซิลเวอร์ฟิน ปรากฏตัวอย่างลึกลับและดูรีบร้อน ซิลเวอร์ฟินเล่าว่า แหล่งพลังงานแสงสว่างหลักของป่า ซึ่งเป็นหัวใจคริสตัลกำลังอ่อนแอลง เขาต้องรีบส่งสารไปหาหิ่งห้อย ผู้กล้า เพื่อช่วยกอบกู้แสงสว่างกลับคืนมา ฟ้าราแสงฟังด้วยความตกใจและสนใจ แม้จะรู้สึกตัวเล็กเกินไปฟ้าราแสงก็อาสาที่จะช่วย ซิลเวอร์ฟินมองเห็นประกายความกล้าหาญในดวงตาของหิ่งห้อยน้อย จึงมอบแผนที่โบราณที่ทำจากใยไหมวิเศษให้แก่เขา มันเป็นแผนที่ที่นำไปสู่ยอดเขาวิบวับ สถานที่ที่ซ่อนแหล่งพลังงานอีกแห่งหนึ่งไว้ ฟ้าราแสงออกเดินทางเขาบินผ่านทุ่งดอกไม้คริสตัลที่ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ และแม่น้ำระยิบระยับที่สะท้อนแสงดาวนับล้าน การเดินทางเต็มไปด้วยความงดงามและอุปสรรคเล็กๆ ระหว่างทางเขาได้พบกับคุณยายผีเสื้อ ผู้มีปีกสีม่วงระยิบระยับกำลังพักผ่อนอยู่บนใบบัว คุณยายผีเสื้อยิ้มอย่างใจดี และให้คำแนะนำอันชาญฉลาดแก่ฟ้าราแสง คุณยายผีเสื้อเล่าเรื่องราวของหิ่งห้อยแห่งแสงในตำนาน ผู้ที่สามารถจุดประกายความหวังด้วยแสงในตัวเขาเองได้ คุณยายบอกว่าพลังที่แท้จริงมาจากใจที่กล้าหาญของฟ้าราแสงเอง ได้รับกำลังใจจากคุณยายฟ้าราแสงก็รู้สึกเข้มแข็งขึ้น เขาเดินทางต่อขึ้นสู่ยอดเขาวิบวับที่สูงชัน คริสตัลที่นั่นมีสีสันสวยงาม แต่ก็ดูเก่าแก่และหม่นหอมองอ ที่ยอดเขาฟ้าราแสงพบแท่นคริสตัลโบราณขนาดใหญ่ ที่เคยเป็นแหล่งกำเนิดแสงแต่บัดนี้มืดมิด เขาพยายามเปล่งแสงของตัวเองออกมาให้เต็มที่ เพื่อหวังว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง แสงเล็กๆของฟ้าราแสงดูเหมือนจะไม่พอที่จะทำให้แท่นคริสตัลนั้นกลับมาสว่างได้ เขารู้สึกท้อแท้และผิดหวังเล็กน้อย แต่ไม่ยอมแพ้เขาพยายามอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่น ทันใดนั้นซิลเวอร์ฟินก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับกลุ่มหิ่งห้อยจากต่างๆเผ่าพันธุ์ ที่ติดตามข่าวสารของฟ้าราแสง และต้องการร่วมมือกัน หิ่งห้อยทุกตัวรวมตัวกันรอบๆแท่นคริสตัลทุกดวงเปล่งแสงน้อยๆของตัวเองออกมาพร้อมๆกัน แสงจากพวกเขารวมกันเป็นลำแสงอันทรงพลัง ส่องสว่างไปยังแท่นคริสตัล แท่นคริสตัลเริ่มส่องแสงระยิบระยับมากขึ้นเรื่อยๆ แสงสว่างอันอบอุ่นและแข็งแกร่งพวยพุ่งออกมาจากแท่นคริสตัลส่องสว่างไปทั่วทั้งป่าประกายเพชร ป่าประกายเพชรกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ต้นไม้คริสตัลเปล่งประกายเจิดจ้ากว่าที่เคย ดอกไม้คริสตัลบานสะพรั่งซิลเวอร์ฟิน และหิ่งห้อยทุกตัวต่างยินดีกับความสำเร็จของพวกเขา ฟ้าราแสงได้เรียนรู้ว่า แม้แสงของเขาจะเล็กน้อย แต่เมื่อรวมกับแสงจากเพื่อนๆ ทุกสิ่งก็เป็นไปได้ ความกล้าหาญเล็กๆในใจคือ ประกายแรกที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ แสงสว่างเล็กๆในใจก็สามารถส่องนำทางและเปลี่ยนโลกให้สดใสได้ เมื่อเรากล้าที่จะเปล่งประกายและทำงานร่วม กัน